ตอนเสนอนโยบายกับกกต.เพื่อใช้หาเสียงกกต.แม่งรู้หมดทุกเรื่อง มันให้หาเสียงได้ แต่เสร็จแล้วมันมายุบพรรคก้าวไกล ไม่มีใครก็เห็นด้วยหรอกบ้า ขายแข็งหน่อยก็ไม่เอา จะเอาคนที่ลงให้ ก็กกต.เป็นผู้กำหนดกฎกติกาไม่ใช่เหรอ นโยบายที่พรรคการเมืองส่งมากกต.ตรวจสอบแล้วใช้หาเสียงได้ถ้าเอาผิดมันต้องเอาผิดกกต.ด้วยพรรคก้าวไกลผมบอกตรงผมไม่ได้เลือกหรอกแต่ผมเป็นประชาชนธรรมดาไม่ชอบการเอาเปรียบไม่ใช่การข่มเหงมันไม่ถูกต้อง ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะไปยุบพรรคก้าวไกลมันต้องยุบกกต.ด้วย เพราะกกต.ให้หาเสียง จะมาอ้างเขานโยบายเขาไม่ถูกต้องกันในเมื่อคุณตรวจสอบแล้วถ้าอย่างนั้นกฎหมายหรือกฎกติกากฎระเบียบมีไว้ทำไม อย่ากลั่นแกล้งกันทางการเมืองเห็นใครก็ดีกว่าเห็นใครก็ชอบพรรคนี้ก็เกิดการอิจฉาริษยากันนิสัยคนไทยอ่ะส่วนมากเลยแม่งเป็นอย่างนี้ นายว่าขี้ข้าพอไอ้พวกนี้สังเกตไปแล้วบางทีลูกน้องอยู่กับเจ้านายอ่ะลูกน้องแม่งอวดเก่งอวดดีพูดจนให้เจ้านายเสียเยอะแยะก็มีก็เพราะมีแบบเนี้ยไอ้กกต.ก็เหมือนกัน ก่อนตรวจสอบนโยบายของแต่ละพรรคเนี่ย ว่าควรจะหาเสียงได้หรือไม่ได้ เราต้องระบุออกมาว่าหาได้หรือไม่ได้แล้วก็สั่งยุตินโยบายต่างๆไม่ใช่ว่าให้เขาหาเสียงได้แต่เสร็จแล้วมาสอยเขาที่หลังมันไม่ถูกต้องประชาชนทั้งประเทศเขารับไม่ได้หรอก ผมไม่ได้มีอะไรกับก้าวไกลและผมก็ไม่ได้เลือกแต่ผมไม่เห็นด้วยกับการกระทำของกกต.เพราะว่าเขาส่งให้คุณอ่านแล้วกฎระเบียบอะที่เขาจะเลือกตั้งเนี่ยนโยบายต่างๆคุณเห็นแล้วแต่เสร็จแล้วคุณบอกให้หาเสียงได้ พอตอนหลังคุณกลับมายุบพรรคเขาไม่ถูกต้องคิดได้ยังไงอย่าใช้การศึกษาทำงานอย่างเดียวควรใช้ปัญญาด้วย